สวัสดีค่ะ เจอกันในช่อง Evefyday channel นะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งลุคนี้ให้ดูกันนะคะ รับรองเลยว่าขึ้นกล้องแล้วก็ถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอนค่ะ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าอีฟแต่งหน้าลุคนี้ยังไงก็ไปดูกันได้เลยค่ะ เจอกันที่หน้าสดนะคะ อันดับแรกเลยก็จะมาลงเป็นน้ำตบตัวนี้ค่ะ เป็นของฮาดานาโบะนะคะ ตัวสีน้ำเงินตัวเดิม เราก็จะมาลงเป็นครีมบำรุงนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ ก็จะใช้เป็นกันแดดตัวนี้นะคะ เวลาเราลงกันแดดตัวนี้ลงไปมันก็จะให้ความแบบ ชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ เราก็เกลี่ยไปเลย จุบๆไปเลยนะคะ รู้สึกถึงความน่าชุ่มชื้นขึ้นมาเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นลงรองพื้นนะคะ รองพื้นวันนี้ใช้เป็นของ Maybelline ค่ะ เบอร์ 110 นะคะ เนื้อค่อนข้างที่จะบางเบานะคะ ให้ความธรรมชาติ เพิ่งซื้อมาเหมือนกันนะคะ ก็จะลองใช้ดูว่า จะเป็นยังไง ก็ลงไปที่หน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อแมตต์นะคะ ติดทนนานแล้วก็ให้ความผิวธรรมชาติมากขึ้นเขาว่าอย่างนั้น สัมผัสได้ถึงความบางเบาแล้วก็เนื้อแมตต์เกลี่ยเหมือนเดิม มีความให้งานผิวนะคะ อย่าลืมลงคอด้วยนะคะ ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ ใช้เป็นของ Gino นะคะ เบอร์ 02 by Beauty Buffet นะคะ สีเขาก็จะเป็นแบบนี้ ลงแก้มนะคะ ลงตรงนี้ ข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน แล้วก็ใช้มือนะคะ แทบแทบแทบเข้าไป พยายามลงแก้มไม่ให้เลยจมูกไปนะคะ แป้งที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นแป้งฝุ่นเหมือนเดิมนะคะ ใช้เป็น Baby Mine เขียนคิ้วนะคะ เป็นของคิ้วเพนนะคะ เราจะใช้เป็นสีนี้ เราก็ใช้แปรงหัวตัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาเติมตรงคิ้ว เราก็จะเอาสี ตัวนี้นะคะ มาเติมเป็นหางคิ้ว วันนี้เราจะวาดคิ้วทรงตรงๆหน่อยนะคะ น้ำตาลนี้นะคะ ดินสอเขียนคิ้วนะคะของ สัตสีนะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์1หัวเขาก็จะเป็นเล็กๆอย่างนี้เลย ใช้งานง่ายมาก ก็จะมา สะกิดให้คิ้วเราเป็นแนวตรงนะคะ จะมาลงตานะคะ วันนี้จะใช้เป็นของ ODBO นะคะ ตัวนี้เป็นสี เบอร์อะไรอ่ะ อ๋อ เบอร์08นะคะ สีสวยมาก ก็จะใช้แปรงนี้นะคะ เพื่อลงตา ขั้นตอนแรกก็จะเอาเป็นสีนี้นะคะ สีชมพูอ่อน ทาลงไปที่ตา แล้วต่อมาจะใช้เป็นสีนี้นะคะ เข้มขึ้นมาหน่อย ทา ประมาณครึ่งตา แล้วก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ ทาลงมาด้านล่างนิดนึง ก็จะลงตาเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลตัวนี้ เพื่อให้มีความฟุ้งๆนะคะ อินไลเนอร์สีดำนะคะ ตัวนี้ก็ของมารินดานะ จะเป็นหัวนี้ เราก็จะกรีดลงมา นิดนึงนะคะ โอเค แค่นี้เลย ข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน แค่นี้นะคะ ใต้ตานะคะ ของตัวนี้มารินดาเหมือนเดิม จะเป็นสีมุกๆนะคะ แล้วก็ เขียนลงไป เขียนอีกข้างหนึ่งนะคะ อย่างนี้นะคะ เป็น glitter สีนี้ สีขาว เอาแค่กลาง ข้างตาก็พอ ใช้หัวแปรงอันนี้เล็กๆ ก็จะใช้อย่างนี้ แล้วเราก็ทำตาอย่างนี้ แล้วก็ขีดลงไป เพื่อให้มีความฟุ้งนะคะ นี้นะคะ เราก็จะได้เป็นอย่างนี้ขนตานะคะ เดี๋ยวอีฟจะไปใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะคะ ใส่คอนแทคเลนส์เรียบร้อยนะคะ จะใส่เป็นสีดำ ไม่ใช่ สีเทานะคะ เราจะมาติดเป็นขนตาปลอมนะคะ เป็นช่อชัดๆแบบนี้ ก็จะใช้กรรไกรตัดก่อนนะคะ เพราะว่า มันน่าจะยาวกว่าตาอีฟนะ ตัดมาเป็นช่อเล็กๆอย่างนี้นะคะ ติด ช่อแรกนะคะ จะได้อย่างนี้ จึ้งมาก อุ้ยทุกคนสวยมากๆเลยอ่ะ ว้าย ข้างหนึ่งนี้ก็จะ ติดเหมือนกัน อีกข้างนึงมันโอเคแล้วนะ ก็จะใช้ทั้งแพรเลย ทำการติด นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตาเรา สวยมาก มีความแบบดูขนตาสิแม่ ว้าย จึ้งเกิน ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นเลยแล้วกัน ปิ้ง ตัวนี้นะคะ ว้าย แบ๊วกรุบมาก วันนี้ใช้ลิปเป็นของ 4U2 สีนี้นะคะ 07 ก็คือแบบน้องก็คือสมบุกสมบันมาก แล้วน้องก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ให้มันแบบเลยปาก ให้ปากเรามีความใหญ่ ฟุ้งๆเลยนะ ส่วนแก้มนะคะ จะใช้เป็นของ Dior นะคะ เอาเป็นสีชมพูนี้ แล้วก็ผสมกับนี้ ปัดไปอย่างนี้ เขาจะมีความ shimmer ของเขาด้วยนะคะ สีสวยมาก จึกๆทาจมูกด้วยนะคะ เอาตรงนี้ แล้วเราก็จะเอาไฮไลท์ด้วย เอาเป็นสีทองตรงนี้นะคะ ก็ใช้มือเลย ใช้นิ้วเลย เราต้องการลุคที่จึ้งนะคะ เราก็ใส่ไปเลยเต็มจมูก ก็เติมเอาเป็นสีนี้ จึ้งมาก ลิปกลอสนะคะ ทาปากเรา ให้มีความอิ่มฉ่ำขึ้นนะคะ ทำบริเวณตรงนี้ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไปทำผมกันค่ะ ของเราในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลุคที่ได้วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ อีฟฝากกดติดตามช่อง Evefyday Channel ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็กดคอมเมนต์ กดถูกใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะลาไปก่อนแล้วค่ะ